เครื่องดื่มขออนุญาตอยู่ที่ก่อนครับ
คือให้เขียนเบอร์ไว้ก่อนว่าใครจะมารับก่อน
อ่าเขียนเบอร์ไว้ก่อนครับ
มอบของขวัญ
ของขวัญนะครับขอเรียนเชิญด้านข้างเวทีครับ
ให้กับคณะภราดาด้านข้างเวที
ประเสริฐเกิดหรรษาพาสดใส ครอบครัวอัสสัมชัญเชิญแม่พระของอัสสัม ร่วมน้อมนำอัสสัมชัญสร้างสรรค์มา สุขีสุขใจสุขกายด้วย ขอพระช่วยอวยพรให้หรรษา ในวันนี้พวกเรารวมกันมา ตามประสาพี่น้องร้องอวยชัย ขอแม่พระอวยพรท่านอธิการ ที่ช่วยสารงานจริงสุดยิ่งใหญ่ เจ้ามีกำลังที่เข้มแข็ง ทั้งเรี่ยวแรงพลังใจ หลายๆเท่า ทุกสิ่งอย่างท่านอำนวยได้เวลาแห่งความสุขชมการแสดงโศกโรคร้ายให้หายหมด เกียรติยศพร้อมพรั่งดั่งที่ฝัน ทั้งยศศักดิ์พูนเพิ่ม
ค่ะและ
ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีอะไรด้วย ของผมเหรอขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากๆเลย
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เด้อ
เดี๋ยวมอบค่อยๆมอบนะคะ
ช้าๆครับช้าๆ
ไม่ได้ยุทธค่ะ
เร็วเหลือเกิน
พี่นีเดี๋ยวพี่นี
ครับ
สทจีน
คณะราดา คณะครูอาวุโส ถึงก็ต้องเป็นเทศกาลแห่งความชื่นชมยินดี เป็นเทศกาลแห่งการให้ เพราะฉะนั้นวันนี้มีการให้กันมากมาย เมื่อกี้บนเวทีก็มีการให้ เดี๋ยวคณะครูก็จะได้รับก็มีการให้เหมือนกันนะครับ การให้นี้เป็น สัญญาณภายนอก ตัวจิตใจ อันดีงาม ความปรารถนาดีเท่านั้นถึงจะเป็นกระแสคลื่นกระแสบวกที่จะรับสิ่งนี้เข้าไป กระแสบวกนี้จะกลับมาหาผู้ที่ส่งที่ ช่วย ทำให้โลกเรานั้นน่าอยู่ทำให้สังคมเรานั้นให้มีความสุขกายสุขใจมีปัญญาดีเลิศ มีสติในการที่จะทำในสิ่งต่างๆมีความ ปรารถนาดีกับทุกๆคนที่อยู่รอบข้าง แล้วก็ตั้งใจทำงานเพื่อนักเรียนเพื่อ
แล้วก็ช่วงต่อไปนี้นะครับขอเรียนเชิญบรรดาท่านนะครับพักผ่อนที่ด้านโต๊ะข้างล่าง
แนวคิดของฝรั่ง
ส่วนตัวผมแล้วคริสต์มาส ไม่มีโอกาสได้ฉลองกับครอบครัวเพราะส่วนตัวไม่มีครอบครัว แต่ครอบครัวผมก็คือครอบครัวคณะเซนต์คาเบรียล และประมาณสิบปีหรือสิบเอ็ดปีที่ผ่านมา ถ้าไปอยู่ต่างประเทศ ผมจะไปฉลองคริสต์มาสกับครอบครัวชันศรีราชา มีคนถามว่าทำไมต้องมาชัน ผมให้นโยบายโรงเรียนชันศรีราชา พร้อมกับมอบหมายภารกิจให้วันเดอร์สัปดาห์ วันเดอร์สัปดาห์ และพร้อมที่จะระดมพลังของข้างนอกมาช่วย และสามสิ่งนี้ที่บั่นทอนกำลังของวันเดอร์สัปดาห์เสมอมา และเราก็คุยกันมาตลอดว่า หลังจากแต่งตั้งในปีนี้ปีต่อไป และผมเอง ก็ไม่สามารถจะเข้ามาก้าวก่ายอะไรมากก็ต้องให้เกียรติบุคลากรและโครงสร้างของที่นี่ จะเข้ามาทีไร มีการเอาความลับไปเปิดเผย ไม่รู้เป็นสปิริตอะไรก็ไม่ทราบ ก็เลยจำเป็นจะต้อง ให้ครอบครัวนี้ ท่านซึ่งมันเกี่ยวมันเกี่ยวกับหน้าตาศักดิ์ศรีแล้วก็ผลสัมฤทธิ์ของโรงเรียนด้วยก็คือ ผลงานด้านวิชาการของเราตกต่ำ เรื่องที่สาม เป็นภารกิจของเราเราเลือกเด็กไม่ได้ เราต้องรับภาระของสังคมเราต้องปั้นเด็กดินให้เป็นดาว ฉันจะมีเด็กมีปัญหามากมายทั้งในระบบประจำและเด็กไปกลับ ดูเหมือนพระสัปดาห์ต้องวิ่งไล่ตามแก้ที่วันตายของพระสัปดาห์เราไม่ได้ทำ เราตั้งใจให้การตายของคนคนหนึ่งจะทำให้เรามุมานะจงรักภักดี
เส้นแรกที่ได้นะครับได้แก่พระดาธีรพงษ์ดาราชลีชื่นอารมณ์
โอ้โห น้องปุ้ยน้องปุ้ยมาแล้ว
หน้าอืมครับจะขึ้นมาไหวไหมเนี่ย
มาเซอร์ชานนท์หรือเปล่า
สมบูรณ์เจริญรูป
โอ้โห ถือว่าเป็นการ ไว้วางมากครับบราเดอร์ พีรพงศ์ขอเชิญเปลี่ยนเสื้อเป็นแบบพวกเราดีกว่าเพราะจะต้องมาอ่าน อีกหลายรอบคุณไปสามร้อยสามร้อย สามร้อยไม่ได้ไหวไหมครับสามร้อย ไหวนะครับถ้าผมไว้มาเดอร์พีรพงศ์หน่อยครับโอ้โหอีกอ่านอีกสามร้อยชื่อ
เพื่อ
ไหวไหมครับ
ครอบครัวของอัสสัมชัญศรีชา
ถึงมา
นี่เลยจะไม่ไหวครับ
โอ้โหแน่นอนครับ เดี๋ยวอ่านทุกรอบเลยด้วยกันนะครับ
เคลียร์ท้ายรถให้ว่างแล้วใส่กลับบ้านได้เลย
ครับอันนี้ เป็นผู้ชายครับผม
โอ้แน่นอน
ข้าศึกเทพชายจะหมดไปอีกหนึ่งคนนะครับ
น่าจะเป็นโต๊ะโน้น
อยู่บนเวทีนี่แหละข้างๆได้แก่มาสเตอร์
โอ้ย
รุ่งสุริยานนทขันธ์ครับ ไปปาร์เกอร์ครับ
ปากกา นี่ฮะนี่
ก็แก่อยู่ตั้งนาน อ่ะสุภาพสตรีครับ
ครับ
ได้แก่คุณครูหรือมิสบุญธิดาทองเจริญพาณิชย์ครับ
โอ้
อยู่ตรงไหนครับ
ได้ครับนอนนอนนอนเขียนได้
อ๋อนอนเขียนได้
คือคือใช้แฟนเขียนนอนสั่ง
ครับผม ต่อไปเป็นที่ดีมากๆเลยครับ สวยแพงไม่อยากได้ก็บอกนะ ก็เป็นผู้หญิงอีกนะเป็นผู้หญิงอีกนะ เป็นมิสนะครับมิสดวงพรทัตตาทองคำครับรู้สึกจะได้ทองไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยครับ คุณครูมองกล้องหน่อยดีไหมฮะเพราะ คุณครูแกอ้อมอย่างกับอ้อมวงเวียนเลย ไปแล้ว
รางวัลต่อไปครับ
นอน ปะโถเวรกรรมก็เป็นผู้หญิงแหละสุภาพสตรีครับปีนี้เป็นปีสุภาพสตรีแท้จริงเลย ได้แก่คุณครูจินตนากองทองครับ คุณครูจินตนากองทองคุณครูยังอยู่อนุบาลไหมครับยังอยู่สำหรับกรอกคะแนนสอบ
เชิญค่ะ รางวัลค่ะบเดอร์ค่ะ
หกรางวัลรวด
ค่ะหกรางวัลค่ะ
โอกาสหน้า คุณครูสุนีมีทรัพย์นะครับ
ล้างจาน
จานชามค่ะ
อันนี้เป็นชุดเครื่องครัวใหญ่ยี่ห้อสิบ
จานชามช้อน
จับนิดนึงครับผม
ค่ะและสำหรับ
ครับผมอุ้ยมาขอบคุณผมทำไม
ค่ะ
ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียด้วย ครับผม
สิบรางวัลนะคะ
สิบรางวัล
ฟังดี
พี่จอยเราจะทำดนตรีกันไหม
ๆค่ะ ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องซ้อม
ตามแม่ไม่อยากได้หรอกแม่
ไม่
ไม่เอา
ครับทยอยทยอยหยิบมาครับ
แต่ แต่แต่แต่
อ่ะเป็น master คุณครูครับ
พวกเรามีสิทธิ์ลุ้นสิริวัฒน์
ถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ตึกนฤมลครับ มาสเตอร์สุภวัฒน์จันมีครับ มันเมาหรือเปล่านี่
ยังไงของเราก็น่าจะได้ครับ
แต่ผม แกขายไข่ด้วยนะครับเซอร์คมชาญเนี่ย พยายามที่จะมองปากของไอ้ผู้ชายไม่ได้นะครับผู้หญิงนะฮะ มิสนำหน้าด้วยตัวกอไก่ครับ
ขึ้นนี้ขึ้นนี้นะขึ้นนี้นะ
มิสกรกมลคุณาชัยโชติครับ
เอาไป
ครับ ไปถึงเดี๋ยวจะเยสีกัน คุณครู สุดามงคลสิทธิ์ครับ วันนี้ผมคงไม่โดนแกสาปแช่งสันติมาคุณวิจารณ์นี่ครับ สมัยที่ผมมาใหม่ๆยีนิ่มยังเป็นโสดอยู่นี่
เป็นเด็กบางทราย
คนครับขอพวกเราทุกคนปรบมือเป็นเกียรติให้กับท่านด้วยครับ